จะเอาอะไรคะ เอาอะไร พ่ออาบน้ำแล้วนั่งตักพ่อไม่ได้เสื้อเสื้อผ้าพ่อสกปรกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็นั่งตักพ่อป่าใหม่นะ ก็พรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ค่อยนั่งตักโอเคไหมลูกโอเคไหมพรุ่งนี้ได้ไหม วันนี้พ่ออาบน้ำเลยนี่แต่งตัวดีดีพ่อใส่กางเกงแพงมากโอเคไหม เนาะพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้พ่อจะกอดทั้งวันเลยเนี่ย <laughs> เขียนแล้วจะไปไหนพรุ่งนี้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 เราค่อยคุยกันโอเคไหมคะที่รัก I love you all the time Lotus โอเคปะ โมโอเค สิไม่เห็นหน้าเบี้ยวหน้าบูดใส่เห็นหยังทำไม forward I love you โอเขียนแล้ว อ่ะจุ๊บจุ๊บมาพี่โลตัสมา โลตัสพ่อจุ๊บจุ๊บมา มาพ่อจุ๊บหน่อยมาพ่อจุ๊บหน่อย พ่อจุ๊บสักคำสองคำเลยเร็ว เยวเยว เยวเยวโยตัส <laughs> ใครอ่ะ ใครอ่ะจิสลี่